Z T V.
ตอนนี้นะคะเออยู่ที่ Hemp Le Café ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นร้านอาหารที่บรรยากาศดีมากๆนะคะ มีทั้ง indoor ที่เอนั่งอยู่ตรงนี้ และก็ outdoor ซึ่งเขาจะเสิร์ฟอาหารหลากหลายเมนูเลยนะคะ มีอาหารทานเล่นนะคะ อาหารจานเดียวนอกจากประเภทอาหารไทยแล้วนะคะ ก็ยังมีเป็นเบเกอรี่สปาเกตตี้สลัดต่างๆ และในช่วงเย็นยังมีเสิร์ฟหมูกระทะอีกด้วย วันนี้นะคะเราจะมาชิมกันทั้งหมดวางอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะแต่ก่อนอื่นคุณผู้ชมอย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยนะคะ ประเดิมอย่างแรกนะคะ มาเรียกน้ำย่อยกันด้วยอาหารแซ่บๆก่อน ยำวุ้นเส้นหมูสับค่ะ มาลองชิมเลยค่ะ ยำวุ้นเส้นที่นี่นะคะ จัดจ้านค่ะคุณผู้ชมเป็นเมนูที่แบบจัดจ้านรสชาติแซ่บๆนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบทานอาหารที่แบบแซ่บๆมาแล้วต้องห้ามพลาดเลยละค่ะ เมนูอย่างต่อมาค่ะ เป็นเมนูเรียกว่า signature เลยมาแล้วต้องสั่งนะคะ นั่นก็คือข้าวเนื้ออบค่ะ ก่อนที่จะไปอบนะคะเขาไปตุ๋นเป็นเวลานานเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเข้าถึงเนื้อเลย มาลองชิมเลยนะคะ เป็นเมนูที่ละลายในปากเลยค่ะ เพราะว่าแบบมันเข้าถึงเนื้อมากๆนะคะ เมนูนี้มาแล้วต้องห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ นอกจากเมนูอาหารคาวแล้วนะคะ ที่นี่เขายังมีเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มหลากหลายเมนูไว้คอยให้บริการอีกด้วย และเบเกอรี่ของเขานะคะ ก็จะเป็นโฮมเมดทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้เอเลือกมาเป็น double chocolate มาลองชิมเลยค่ะ เป็นเมนูที่ชุ่มฉ่ำมากๆค่ะคุณผู้ชมมันแบบสัมผัสถึงช็อกโกแลตแบบเน้นๆเลยนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบช็อกโกแลตห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ ไปต่อด้วยเมนูเครื่องดื่มนะคะ วันนี้เอเลือกมาเป็นชาไทยพรีเมียมค่ะ มาลองชิมเลยนะคะ หอมมากค่ะ แล้วก็ไม่ฝาดลิ้นนะคะ และที่สำคัญเป็นหวานกำลังดีค่ะ หวานหอมแบบกำลังดีมากๆเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ชอบทานอาหารอร่อยๆ ภายใต้บรรยากาศดีๆ ต้องห้ามพลาดที่นี่ค่ะ Hemp Le Café การเดินทางก็หาไม่ยากค่ะ เพราะว่าเข้ามาในซอยแจ้งวัฒนะ สิบสี่ ร้านอยู่ในหมู่บ้านเมืองทองนิเวศหนึ่ง อยู่ติดกับสวนสาธารณะเลยล่ะค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ZTV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ